สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับไอซ์สุภวิทย์นะครับหรือว่าไอซ์ดาว TikTok นะครับนี่ครับฝาก follow ด้วยนะครับและวันนี้นะครับผมก็มากับเพื่อนของผมอีกคนนึงนะครับนี่ครับธนพลล้อลอยครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมนะครับก็จะมานำเสนอเมนูเอ่อข้าวผัด ไข่นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ครับหนึ่งครับก็จะเป็นไข่นะครับแล้วสองนะครับนี่ครับก็จะเป็นผักชีครับแล้วก็ ชิ้นที่สามครับเป็นหัวเทียมหรือว่ากระเทียมวะอันนี้เขาเรียกหัวหอมหรือว่ากระเทียมหัวเทียมนะครับเออแล้วก็ อีกอย่างนึงก็จะเป็นน้ำมันนะครับอันนี้ปิดนะครับไม่ได้สปอนเซอร์นะครับอ่าส่วนต่อไปก็จะเป็นแม็กกี้นะครับแม็กกี้นั่นแหละครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับในการทำข้าวผัดนะครับก็คือ ข้าวเย็นนะครับอันนี้ข้าวเย็นเตรียมมาจากบ้านผมเลยนะครับอืมนี่ก็เป็นข้าวเย็นแบบเนี้ยโอ้ เย็นมากครับหนาวจัดอ่ะเอออ่ะ และก็จะมีเป็นอุปกรณ์แล้วก็จะเป็นมีจานแล้วก็ช้อนนี้เรามาจัดจานนะครับแล้วก็จะเป็นถ้วยนะครับเอามาตีไข่นะครับแล้วก็จะมีมีดกับแล้วก็เขียงนะครับโอเคครับแล้วก็ส่วนท้ายก็จะเป็นตอนนี้พูดแล้วก็ว่าส่วนท้ายก็จะเป็นนี่ครับกระทะแล้วก็ตะหลิวแล้วก็เตาแก๊สนี้แล้วก็ โซดาเออครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปชม การทำข้าวผัดของพวกเรากันเลยนะครับ โอเคครับเราตอนนี้เราก็มาเข้าสู่โหมดเตรียมอุปกรณ์แล้วก็ผักเครื่องเคียงกันนะครับโอเคครับเอ่อขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้กระมังหรือว่าถ้วยนะครับแบบเล็กๆนี่เขาน่าจะเรียกว่าถ้วยนะครับเราจะทำการตอกไข่ใส่ลงไปหนึ่งใบนะเออก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีพูดจาออกทองแดงมั่งนะครับพอดี รักบ้านเกิดอะครับอืมโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดไข่ครับนี่ครับก็เป็นไข่ ที่ไปซื้อมานะครับอืมเดี๋ยวเราจะทำการตอกใส่ถ้วยนะครับ อืม นี่ นี่นะครับ โอเคครับแล้วก็เราก็จะทำการใช้ช้อนส้อมนะครับมาตีนะครับ เพื่อให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็เราจะพานำไปลงกระทะนะครับ แต่เราจะไม่ลงกระทะก่อนนะครับเราจะตีนี้ให้เข้ากันแล้วก็เตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นให้พร้อมนะครับแล้วก็ค่อยไปลงกระทะทีเดียวนะครับ โอเคครับตอนนี้มันก็น่าจะเข้าละเอียดเลยนะครับเดี๋ยวตักลองลองชิมหน่อยครับว่าเข้ากันละเอียดยังนะครับ หยอกครับหยอกโอเคครับเดี๋ยวเราจะพักไข่ที่เราคนไว้นะครับแล้วก็มาเตรียมแบบพวกผัก <laughs> มาเตรียมพวกผักชีแล้วก็เออ กระเทียมนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาทำการซอยกับผักชีกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็หั่นแล้วก็ซอยผักชีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาทำการปอกหัวหอม เออไม่ใช่หัวเทียมนะครับ เราจะใช้ สองกลีบพอนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าแบบมันรกแล้วก็ไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่นะครับ พอดีก็ สไตล์เรานะ คลิปแรกด้วย โอเคครับ นี่ครับ ก็จะเป็นกระเทียมนะครับ ที่เราปอกมานะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาซอยตรงด้านท้ายตรงนี้ออกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะมาทำการอัดกับมีดนะครับ ให้มันแบนนะครับ เพื่อจะเอาไปแบบใส่นะครับ ให้มันมีกลิ่นนะครับ จะต้องใช้ความแรงนิดนึงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็จะได้นะครับ เออ ประมาณนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นผักกาดนะ เออ ไม่ใช่ผักชีนะครับ แล้วก็เป็นกระเทียมที่เราทับหรือว่า เออ นั่นแหละทับนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับเราก็จะนำของที่เราเตรียมไว้นะครับ ไปลงกระทะ แล้วก็ไปเจอกับคุณธนพลล้อลอยนะครับ ไป เอ่อขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเทน้ำมันลงไปในกระทะนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ พอแบบว่าให้แบบ เออสักนิดก่อนนะสักนิดก่อนนะครับ เออได้ครับได้แล้วก็เราจะเกลี่ยน้ำมันให้เต็มกระทะนะครับ หรือว่าทั่วกระทะนะครับ ครับ เอาจัดเลยครับจัดเลยครับ น้ำมันน่าจะน้อยไปมั้ง น้ำมันสักนิดนึงก่อนนะครับ โอเคครับ
เออเออเออ
โอเคครับ ตอนนี้ก็น่าจะร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเทไข่ที่เราตั้งพักไว้นะครับ ลงไปในกระทะแล้วก็โคนให้มัน เหลกหลากนะครับ โอเคครับ ว้าว โอเคครับ
เนี่ย
เราจะทำการ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะให้มันสุกแล้วก็มาทำให้มันละเอียดแบบว่าเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อแบบให้มันเป็นข้าวรวมกับข้าวผัดได้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใส่เป็นเอ่อกระเทียมที่เรา ทำให้มันละเอียดนะครับ เพื่อแบบว่าให้มันมีกลิ่นนิดนึงนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้ไข่ได้ที่แล้วนะครับ เราจะนำข้าวที่เราเอามาจากบ้านนะครับ จากนู่นนะครับ เราจะนำใส่ลงไปในนี้นะครับ แล้วก็เราจะทำการผัดรวมกันนะครับ เมนูที่เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการปรุงรสด้วยแม็กกี้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แม็กกี้นิดนึงนะครับ เพื่อแบบให้มันสีแบบน่ากินกว่านี้ขึ้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าที่แล้วนะครับ มันก็สีน่าไม่น่ากินเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็น่ากินสำหรับพวกผมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำการปิดไฟแล้วก็นำผักเอ่อลงไปนะครับ นี่ครับ โอ้น่ากินมากครับ เดี๋ยวเราจะใส่หมดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำขึ้นไปจัดจานกันนะครับ นี่ครับ อ่า ตอนนี้เราก็จัดจานเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะทำการตกแต่งด้วยใบผักชีนะครับ นี่ น่ากินมากครับอืมเอาแบบ คือแบบหิวเลยนะครับ หิวเลยอ่ะ แบบตากล้องอะไรหิวเลยอ่ะ โอเคครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวผัดไข่เจียวของพวกเรานะครับ นี่ครับ